ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ แปดสิบหก ค่ะ อ่า หน้าที่ แปดสิบหก นะคะ วันนี้เนี่ย จะสอนเกี่ยวกับแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการหารด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ ในชั่วโมงก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนได้ ศึกษารูปแบบความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นโดยการคูณไปแล้วใช่ไหมคะ ด้วยจำนวนเดียวกัน ต่อไปวันนี้จะ เป็นแบบรูปนะคะของจำนวนที่เกิดขึ้นด้วยการหารด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะยากกว่าในเรื่องของการคูณนะคะ เพราะครูเข้าใจว่าการหารเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจยากกันอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อ่ะทีนี้ เริ่มนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบแปด นะคะ แปดสิบแปด ดูแบบฝึกหัดกันเลย บอกความสัมพันธ์ของแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้ ให้นักเรียนสังเกตตัวเลขเลยว่าตัวเลขที่เขาให้มานั้นในช่องนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตัวเลขนั้นค่อยๆที่จะลดลง ช่องแรก หกร้อยเจ็ดสิบสอง ช่องที่สอง สามร้อยสามสิบหก ช่องที่สาม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลดลงมาเหลือ แปดสิบสี่ ลดลงมาเหลือ สี่สิบสอง นะคะ นี่ จำนวนนั้นลดลง เพราะฉะนั้น นะคะ แบบรูปของจำนวนมีความสัมพันธ์แบบ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะอ่ะ ลดลงโดยการ อะไรไม่รู้นะคะ เว้นไว้ก่อน ทีนี้เรื่องนี้ที่เราเรียนเนี่ย โจทย์ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นรูปแบบแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการหารด้วยจำนวนเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องหารแน่ๆ ถ้าเลขลดลงแบบนี้ วิธีการหาว่า หารเนี่ย แล้วหารด้วยเท่าไหร่ล่ะ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ มีวิธีหลายแบบ ถ้านักเรียนไม่ถนัด การหาร งั้นคุณครูขอสอนเป็นวิธีธรรมดา ก่อนนะคะ ที่เราจะเริ่มทำเลย เริ่มแรกเอาเลขแรกเลขมากตั้ง หารด้วยเลขน้อย หารได้เท่าไหร่เอามาใส่ข้างบน คุณครูขออนุญาตทดนะคะ ทดมาในนี้เลย หกร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้ง หารด้วย สามร้อยสามสิบหก เริ่มแรก สามร้อยสามสิบหก คูณอะไรได้ หกร้อยเจ็ดสิบสอง เอ้ย คูณอะไรได้หกเฉยๆมีไหม นะคะ ไม่มีเลย เพราะว่า สามร้อยสามสิบหก คูณหนึ่งก็ได้ สามร้อยสามสิบหก แล้วเกินหกแล้ว ก็เลยใส่ศูนย์ไป ต่อไป หกร้อย เอ่อ สามร้อยสามสิบหก คูณอะไรได้ หกสิบเจ็ด มีไหมคะ ไม่มีแน่นอน เพราะว่า สามร้อยสามสิบหก คูณหนึ่ง ก็ได้ สามร้อยสามสิบหก แล้ว ไม่มีให้ใส่ศูนย์ไป ต่อไป สามร้อยสามสิบหก คูณอะไรได้ หกร้อยเจ็ด สิบสอง ต้องมีแล้วแหละ เพราะว่าหกร้อยเนี่ยเกินสามร้อยนะคะ ก็ลอง ลองทดดูซิ ลองหาทดดูนะคะว่า สามร้อยสามสิบหก ลองคูณสองดูก่อน เพราะว่าคูณหนึ่งเนี่ยก็ได้ตัวเขาเองอยู่แล้วคือสามร้อยสามสิบหก ลองคูณสองดูซิ หก สอง สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง นะคะ สองคูณสามได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สองคูณสามได้หกนะคะ ได้หกร้อยเจ็ดสิบสองพอดีเป๊ะเลย หกร้อยเจ็ดสิบสองพอดีเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเอาสองมาใส่ข้างล่างก็คือสามร้อยสามสิบหกคูณสองได้หกร้อยเจ็ดสิบสอง เอาสองมาใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบสอง หารด้วยสามร้อยสามสิบหก หารด้วยอะไร ก็คือคำตอบได้ก็คือสอง นี่นะคะ ใส่เครื่องหมายหารไป อ่ะ หารสอง หกร้อยเจ็ดสิบสอง หารสอง ได้สามร้อยสามสิบหก แล้วต่อไปมาดูค่ะว่าถ้าสามร้อยสามสิบหก หารสอง จะได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดไหม ซึ่งเรื่องที่นักเรียนเรียนอยู่ตอนนี้เป็นการหารด้วยจำนวนเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคำตอบแรกเราได้หารสองแล้ว คำตอบถัดๆไปก็จะหารสองเหมือนเหมือนกันนะคะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย อันนี้คือวิธีแรก วิธีแรกนะคะ ต่อมาวิธีที่สอง ถ้านักเรียนไม่ถนัดเลขเยอะเลย เพราะว่าเลขข้างหน้าที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเลขเยอะทั้งหมด นักเรียนไม่ถนัดนะคะ ไม่ถนัดเลย ก็ลองมาดูกันต่อไปว่าจะทำยังไง วิธีที่สอง หันไปดูข้างหลังแทน สองตัวสุดท้ายจะเป็นเลขที่จะน้อยหน่อยนะคะ จะเป็นเลขน้อยหน่อยน่าจะพอคิดได้ ก็เอาเลขมากตั้งแล้วหารด้วยเลขน้อยแทน ลองหาข้างหลังดูซิ ตัวอย่างเช่น แปดสิบสี่ กับ สี่สิบสอง นะ อ่า เดี๋ยวคุณครูขอลองไปทดหน้าสุดท้ายนะคะ แปดสิบสี่ หารด้วย สี่สิบสอง สี่สิบสอง คูณอะไรได้ แปด มีไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์เพราะว่า สี่สิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สี่สิบสอง แล้วนะคะ ต่อไป สี่สิบสอง คูณอะไรได้ แปดสิบสี่ มีไหม ต้องมีแล้วแหละ แต่คูณอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นไปดู สี่สิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สี่สิบสอง ไปแล้ว ลองคูณ สอง ดูสิคะ สี่สิบสอง คูณ สอง ได้เท่าไหร่ สี่สิบสอง คูณ สอง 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 สี่ เริ่มใกล้เคียงแล้ว สี่ สี่ สอง แปด ได้ แปดสิบสี่ จริงๆด้วย เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง เอา แปดสิบสี่ หาร สี่สิบสอง นะคะ นี่ สี่สิบสอง คูณ สอง ได้ แปดสิบ สี่ เพราะฉะนั้นคำตอบคือสอง ก็จะเหมือนหาง่ายหน่อยนะคะไม่ต้องเป็นหลักร้อยนะคะ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดสิบสี่หารสี่สิบสองก็คือได้คำตอบก็คือสอง ก็คือแปดสิบสี่หารสองได้สี่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ แบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์ในข้อนี้ก็มีความสัมพันธ์เป็นแบบ ลดลงโดยการหารนะคะ โดยการหาร ด้วย สองนะคะลดลงโดยการหารด้วยสอง นะคะ อ่ะ แบบนี้ก็จะได้คำตอบแล้วข้อถัดไปนักเรียนทำยังไง นักเรียนเลือกเลยนักเรียนชอบตัวเลขตรงไหนก็ได้ที่ถนัดนักเรียนจะเอาหนึ่งร้อยแปดตั้งแล้วหารด้วยสามสิบหกก็ได้หรือจะเอา สองพันเก้าร้อยสิบหก ตั้งแล้วหารด้วยเก้าร้อยเจ็ดสิบสองก็ได้หรือจะเอาเก้าร้อยเจ็ดสิบสองตั้งหารด้วยสามร้อยยี่สิบสี่ก็ได้หรือจะเอาสามร้อยยี่สิบสี่ตั้งแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยแปดก็ได้ ให้นักเรียนหาแค่สองตัวพอนะคะได้คำตอบแล้วเนี่ยก็นำมาตอบลงในช่อง คล้ายกับการคูณแต่ข้อนี้เป็นลดลงโดยการหารแน่นอนแต่หารด้วยเลขอะไรให้นักเรียนหาคำตอบมานะคะอ่ะวันนี้คุณครูมีงานให้คือหน้าที่แปดสิบแปดกับ หน้าที่แปดสิบเก้า สองหน้านะคะให้นักเรียนค่อยๆทำอ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูหน้าที่แปดสิบเก้าก่อนละกันเนาะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะหน้าที่แปดสิบเก้า หน้าที่แปดสิบเก้าโจทย์ให้ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มานะคะเลขต่อไปคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด และเลขถัดไปก็คือสามร้อยแปดสิบเจ็ด เลขรูปแบบความสัมพันธ์ในข้อนี้คือลดลงแน่นอนโดยการหารหรือเปล่าลองหารดูหารด้วยเท่าไหร่ ดูนะคะ คุณครูขอเลข ขอเลขง่ายๆแล้วกันขอเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งหารด้วยสามร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งนะคะแล้วก็หารด้วย สามร้อยแปดสิบเจ็ด อืม ทีนี้สามร้อยแปดสิบเจ็ดคูณอะไรได้หนึ่งเลยมีไหม ไม่มีค่ะเพราะว่าสามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณหนึ่งได้ตัวมันเองแล้วค่ะคือสามร้อยแปดสิบ แปดสิบอ่าใหญ่หน่อย แปดสิบเจ็ดนะคะอ่าได้ตัวเองแล้วต่อมา สามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณอะไรได้ สิบเอ็ด ก็ไม่มีใส่ศูนย์ลงไป สามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยสิบหก ไม่มี เพราะว่า สามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณหนึ่งได้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แล้ว เกิน หนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็ไม่มีใส่ศูนย์ลงไป ต่อไป สามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณอะไรได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ต้องมีแล้วแหละ เพราะเลขตั้ง หนึ่งพัน เนี่ยเกิน คุณครูก็ลองสุ่มเป็น สามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณ คุณครูลองสุ่มเป็นคูณสามดูก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม ลอง ลองข้ามไปคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลงท้ายด้วยหนึ่งเหมือนกันเลย สงสัยจะใช่แน่ๆ ลงท้ายเหมือนโจทย์เลยนี่นะคะ อ่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกสอง เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใส่หกทดสอง สาม สาม เก้า บวกสอง เป็น สิบเอ็ด แล้วก็เป๊ะเลย อันนี้คุณครูก็ลองสุ่มดูนะคะ เป๊ะเลย เพราะฉะนั้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด คูณด้วย สาม ถึงจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คำตอบของเราที่ได้ก็คือ สาม อ่ะ เราก็ไปใส่ด้านบน เรารู้แล้วว่าตอนนี้ เขาเนี่ย หารด้วย สาม แล้ว หารด้วย สาม ถึงจะได้คำตอบ ต่อไปเราจะหายังไงล่ะ อ่า ช่องนี้เราจะเอาคำตอบมาใส่ในไก่ช่องนี้ยังไงดี เราก็เอาเลขข้างหน้าคือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตั้งหารด้วย สาม ข้างบน นะคะ หารด้วย สาม ข้างบน คำตอบที่ได้ใส่ในตัวไก่ ลองดูกันนะคะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด หารสาม อ่ะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด หารด้วย สาม สาม คูณอะไรได้ สาม สาม หนึ่ง สาม สาม คูณอะไรได้ แปด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า เก้า เกิน แปด ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ สาม คูณ สอง ได้ หก นะคะ แปด ลบ หก แปด ตรงนี้ลบ หก เหลือเศษ สอง คุณครูทด สอง ไว้ข้างบน อ่า สอง กับ เจ็ด เป็น ยี่สิบเจ็ด สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า อ่า คุณครูก็เลยเอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยมาใส่ในไก่ตัวนี้เลย ปึ๊บ อ๋อ เขียนผิดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อไปเมื่อได้ไก่ตัวนี้แล้ว เราจะหาไก่ตัวสุดท้ายทำยังไง เราก็เอาคำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หารด้วย สาม นะคะ ไปลองทดกันเลย ลองทดกันดูนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หารด้วยสาม สามคูณอะไรได้หนึ่งเลยมีไหม ไม่มีใส่ศูนย์ สามคูณอะไรได้สิบสอง สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง พอดีเป๊ะ สิบสอง ลบ สิบสอง เป็นศูนย์ ไม่ต้องมีทดข้างบนนะคะ สามคูณอะไรได้เก้า สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ สี่สิบสาม ค่ะ เราก็เอา สี่สิบสาม มาใส่ตรงนี้ อ่า แล้วก็เติมแบบรูปของจำนวนที่มีที่มีความสัมพันธ์นะคะ ข้อนี้มีความสัมพันธ์แบบลดลง โดยการหารด้วย ด้วยเลขอะไรคะ เราหาไว้แล้ว นี่ค่ะ ด้วยเลขสาม ลดลงโดยการหารด้วยสาม ข้อนี้หน้านี้นะคะ หน้าที่ หน้าที่ แปดสิบเก้า จะค่อนข้างละเอียด แล้วก็ค่อนข้างยากมากนะคะ ให้นักเรียนฝึกค่อยๆทำนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆฝึก ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบแปด และ แปดสิบเก้า เสร็จแล้วส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้จบเท่านี้ค่ะ